สวัสดีครับ พบกับรายการ CATC News รายการที่รวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านการบินทั่วโลก มาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ กับผมอาจารย์เอจากสถาบันการบินพลเรือนครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สายการบินนกแอร์ได้จัดงานฉลองครบรอบ 18 ปีของสายการบินครับ โดยมีคอนเซปต์งานว่า Better Experience Better Smile ครับ ซึ่งงานดังกล่าวจัดขึ้นที่ศูนย์การค้า The M Quartier ครับซึ่งภายในงานได้มีการเปิดตัวบริการใหม่ๆของสายการบินครับ ไม่ว่าจะเป็นนกแอร์พรีเมียมเคาน์เตอร์ การเปิดเส้นทางบินใหม่ๆ อย่างเช่นสนามบินเบตงและสนามบินนครราชสีมาครับ รวมไปถึงการให้บริการในรูปแบบใหม่ครับ ทั้งบริการ Pet on Board หรือการนำน้องสัตว์เลี้ยงคู่ใจเดินทางไปพร้อมกับเรา และการเปิดตัวห้องรับรองผู้โดยสารพิเศษ นกคาเฟ่ในสนามบินครับสำหรับข่าวต่อไปครับ สร้างกระแสฮือฮาพอสมควรครับสำหรับการย้ายค่ายจาก Airbus ไป Boeing ของกลุ่มสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ครับ โดยล่าสุดครับเวียดเจ็ตแอร์ได้ลงนามในคำสั่งซื้อเครื่องบิน Boeing 737 MAX ถึง 200 ลำครับ ซึ่ง 50 ลำแรกจะมีการส่งมอบให้กับสายการบินไทยเวียดเจ็ตครับ ซึ่งเดิมครับเวียดเจ็ตแอร์ได้ให้บริการด้วยเครื่องบิน Airbus ทั้งหมดครับ ประกอบไปด้วยเครื่องบิน Airbus A320 เครื่องบิน Airbus A321 และเครื่องบิน Airbus A330 ครับ ภายหลังจากการสั่งซื้อในครั้งนี้ครับจะทำให้เวียดเจ็ตแอร์กลายเป็นผู้ให้บริการด้วยเครื่องบิน Boeing 737 MAX 10 เป็นรายใหญ่ที่สุดในเอเชียครับสำหรับข่าวต่อมาครับเมื่อสักครู่เราไปดูสายการบินสีแดงของทางฝั่งเวียดนามแล้ว เรามาดูอีกหนึ่งสายการบินสีแดงกันบ้างครับสำหรับสายการบินไทยแอร์เอเชียครับโดยล่าสุดครับแอร์เอเชียได้เปิดบริการ Air Asia Cargo Service หรือบริการส่งพัสดุภายในประเทศครับซึ่งผู้โดยสารสามารถส่งพัสดุภายในประเทศไปกับเที่ยวบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียได้ในทุกเส้นทางบินครับผู้โดยสารสามารถใช้บริการได้ด้วยวิธีการง่ายๆเพียงแค่ 3 ขั้นตอนครับและค่าบริการในการส่งพัสดุเริ่มต้นเพียงแค่ 85 บาทเท่านั้นครับ ต่อไปเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมการบินในประเทศไทยรวมถึงการฝึกอบรมด้านการบินครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสถาบันการบินพลเรือนกับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนได้มีการลงนามในข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยเรื่องการฝึกภาคปฏิบัติของหลักสูตรนายช่างภาคพื้นดินในสถานประกอบการจริงครับโดยภายในงานมีคุณภัคณัฐมากช่วยผู้ว่าการสถาบันการบินพลเรือนและคุณสุวัฒนะศรีบุญเรืองประธานเจ้าหน้าที่อาวุโสรักษาการแทนประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนร่วมลงนามในข้อตกลงดังกล่าวครับซึ่งข้อตกลงดังกล่าวจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างการบินไทยและสถาบันการบินพลเรือนครับในการฝึกอบรมภาคปฏิบัติของหลักสูตรนายช่างภาคพื้นดิน สาขาวิชาช่างเครื่องบินในสถานประกอบการจริงครับ
Center of Excellence ขององค์การ ICAO
ซึ่งสถาบันการบินพลเรือนได้รับการรับรองมาตรฐานหลักสูตรจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.ครับเรามาอัปเดตข่าวสารในอุตสาหกรรมการบินต่างประเทศกันบ้างดีกว่าครับสำหรับข่าวแรกฮือฮาแล้วก็ส่งต่อกันในโซเชียลกันเยอะพอสมควรครับกับข่าวการพบหัวงูในอาหารของลูกเรือบนสายการบิน Sun Express ของประเทศตุรกีหรือประเทศทูเคียครับโดยมีการพบหัวงูในกล่องอาหารของลูกเรือของสายการบิน Sun Express ครับซึ่งภายหลังสายการบินได้มีการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นครับรวมถึงได้มีการยกเลิกการสั่งซื้อวัตถุดิบจากผู้ให้บริการรายดังกล่าวด้วยครับสำหรับข่าวต่อมาครับยังคงเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานการณ์สงครามในรัสเซียและยูเครนครับซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับอุตสาหกรรมการบินโดยเฉพาะในยุโรปครับโดยสหภาพยุโรปครับได้มีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรบริษัทจัดหาไทเทเนียมในรัสเซียของ Airbus ครับเนื่องจากจะส่งผลต่อการดำเนินธุรกิจของ Airbus โดยเฉพาะการผลิตเครื่องบินโดยสารของ Airbus เพื่อส่งให้กับลูกค้าทั่วโลกครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับบริษัทผลิตอากาศยานรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาอย่าง Boeing ครับได้มีการประกาศคว่ำบาตรบริษัทดังกล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วตามนโยบายของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาครับสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้ครับสนามบินชางกีของประเทศสิงคโปร์ครับได้เตรียมกลับมาให้เปิดบริการอาคารผู้โดยสารหลังที่ 4 หรือว่า Terminal 4 อีกครั้งหนึ่งหลังจากการปิดให้บริการไปกว่า 2 ปีครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับโดยอาคารผู้โดยสารหลังนี้จะมีความจุผู้โดยสารสามารถให้บริการผู้โดยสารได้ถึง 16 ล้านคนต่อปีครับซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งสัญญาณสำหรับการกลับมาฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบินในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับซึ่งการให้บริการ Terminal 4 ของชางกีจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้สายการบินสามารถกลับมาขยายเที่ยวบินได้อีกครั้งหนึ่งครับและทั้งหมดนี้ครับคือข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านการบินทั่วโลกที่พวกเราได้รวบรวมมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันในคลิปนี้ครับเช่นเคยครับถ้าท่านใดชื่นชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ CATC News สำหรับวันนี้สวัสดีครับ